ระบบนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ เราจะได้ประโยชน์ยังไงจากระบบ ไบโอเมตริกยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงก่อนดีกว่าให้ท่าน
อ่า
เออ
อธิบายยังงงๆอยู่นะ
มันมันสืบมันสืบเนื่องมาจากในช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
ทางกสชกับตำรวจเนี่ยไปตรวจ จับกุมเหมือนซิมบล็อกแล้วก็ยึดซิมได้จำนวนเป็นแสนเบอร์นะครับ
อืม
เรามาตรวจสอบแล้วว่าไอ้เบอร์ที่เรายึดมาได้เนี่ยจำนวนมาก มีการปลอมเอกสารปลอมข้อมูลในการลงทะเบียนทำให้เราสาวไปหาเจ้าของที่แท้จริงไม่ได้
อ๋อ
ในตรงนี้เราพูดคุยกันมานานแล้วระหว่างตำรวจท่านรองพัฒนาติดต่อนิรบุตรนะครับ
ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งธนาคารทั้งผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยเราก็มีแนวโน้มที่จะนำระบบไบโอเมตริกที่มีความเสถียรหน่อยนะครับมาใช้ในการตรวจยืนยันในการลงทะเบียน
ค่ะ
เปิดใช้ซิมเพราะเราจะได้รู้แน่ชัดว่าซิมแต่ละซิมเนี่ยเป็นของใครในกรณีที่นำไปใช้ในการกระทำความผิดนะครับอันนี้เราเราทำมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วนะครับโดยเท่าที่ประชุมกสชไปเมื่อวันที่หกเมษายนปีหกหกนะฮะแต่ขณะนั้นเนี่ยก็ยังมีประเด็นเรื่องว่าเกรงว่าจะไปสร้าง
ค่ะ ค่ะ
ภาระให้กับผู้บริโภคมากเกินไป เราก็มีการศึกษาเพิ่มเติมแต่วันนี้เองเนี่ยช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเราก็มีการศึกษาแล้วว่าจำเป็นจะต้องทำเพราะว่าเทคโนโลยีก็ไปไกลพอสมควรแล้วนะครับไม่ได้ยุ่งยากในการดำเนินการในขณะที่เราจะนำเรื่องออกประกาศของมติกสชซึ่งจะนำเข้าในวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะครับสัปดาห์หน้าถ้ากสชบอร์ดกสชเห็นชอบก็จะไป
ค่ะ
รับฟังความคิดเห็น สาธารณะแล้วก็โฟกัสกลุ่มนะครับความคิดเห็นเฉพาะกลุ่มจากนั้นก็ออกเป็นประกาศบังคับใช้ต่อไปในขณะช่วงเวลานี้เนี่ยเราก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกทุกค่ายนะครับให้ดำเนินการไปก่อนเลยนะครับให้ดำเนินการไปก่อนเลย
ค่ะ
จนกระทั่งเมื่อ ประกาศออกมาเนี่ยก็จะมีผลใช้บังคับทุกค่ายมือถือก็จะพร้อมในการดำเนินการ ก็ผมผมผมเข้าใจว่าทุกค่ายเนี่ยให้ความร่วมมืออยู่แล้วละครับเรื่องนี้ครับ
ค่ะก็คือใช้
อืม การสแกนใบหน้าอย่างนี้ใช่ไหมคะไบโอเมตริกเนี่ยค่ะ
เอ่อสแกน ใบหน้า สแกน นิ้ว
อ่า
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เพราะว่าทุกวันนี้คือเหมือน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้รายละเอียดเราจะไปฟังความคิดเห็นสาธารณะกับโฟกัสกลุ่มอีกครั้งหนึ่งว่ารายละเอียดจะทำยังไงบ้างที่จะเสถียร ที่จะป้องกันการนำเอกสารปลอมมาสแกนเก็บในกรณีเนี้ยที่อย่างรูปภาพเนี่ยก็ปรากฏว่ามีการเก็บข้อมูลที่ไม่ใช่รูปภาพ
อืม ค่ะ เออ
เนี่ยจะเป็นชิ้นชิ้นเป็นสัตว์สิ่งของหรือว่าส่วนอื่นของใบไม่ใช่ใบหน้าเนี่ยก็อยู่ในระบบได้หรือว่าข้อมูลที่ปลอมก็เข้าสู่ระบบได้อย่างนี้มันมัน
อืม
ละหลวมเกินไปนะครับละหลวมเกินไป
ใช้วิดีโออะไรมันก็สแกนได้เหรอคะ
แล้วก็
หรือยังไงคะ
อ่าใช่ฮะที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีประเด็นตรงนี้ด้วยนะครับคือเอาเอ่อ
อืม
เอ่อคลิปวิดีโอมาสแกนนี่ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นที่เราดีเทคไม่ได้ก็จะมีความละเอียดรอบคอบในเรื่องเทคโนโลยีที่นำมาใช้เนี่ยมากขึ้นซึ่งแน่นอนเราผู้ประกอบการก็คงต้องลงทุนเพิ่มในเรื่องนี้บ้างนะครับเพื่อ
ภาพเคลื่อนไหวเออ ค่ะ
ความปลอดภัยของ สาธารณชนเนี่ยนะครับอีกประเด็นหนึ่งคือว่าข้อมูลที่เราตรวจสอบเนี่ยแม้ว่าเราจะมีประกาศยืนยันตนในกรณีผู้ถือครองซิมจำนวนมากๆไปแล้วก็มีคนมายืนยันและไม่มายืนยันส่วนหนึ่งเราเพิกถอนการใช้ซิมการ์ดไปจำนวนมากกว่าสองล้านเลขหมายแล้วแต่ปรากฏว่าเหตุนี้ก็ยังมีต่อเนื่องอีกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวต่างชาติแรงงานต่างชาติเราจึงมีความคิดร่วมกันว่าในกรณีคนถือครองที่เป็นชาวต่างชาติโดยเฉพาะแรงงานต่างชาติที่ปัจจุบันมีอยู่ถึง สี่ล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน คนในระบบนะครับแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายสามชาติคือเมียนมา ลาวกัมพูชาเนี่ยนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยนอกนอกระบบจะมีส่วนหนึ่งนอกระบบผมคิดว่าคงไม่ต่ำกว่าล้านตรงกรมก็คงไม่ต่ำกว่าห้าล้านตรงนี้เรามีความคิดว่าจะจำกัดการใช้ เปิดซิมนะครับให้เหลือคนละไม่เกินสามเลขหมายต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งค่ายและก็ให้ใช้พาสปอร์ตอย่างเดียวในการลงทะเบียนไม่อนุโลมให้ใช้บัตร แรงงาน อย่างที่เคยเป็นมาเพราะนั้นในกรณีบัตรแรงงานเนี่ยมีการปลอมแปลงได้ง่ายนะครับหรือว่าเอกสารอื่นมีการปลอมแปลงได้ง่ายเราก็จะล็อกให้ใช้เฉพาะหนังสือเดินทางเท่านั้นในการลงทะเบียนเพราะหนังสือเดินทางเนี่ยจะเป็นตัวที่ บอกอะไรหลายๆอย่างแล้วก็สามารถสกัดได้ในกรณีที่เราต้องการออกหมายจับหรือหมายจับออกแล้วเนี่ยมันก็จะเชื่อมข้อมูลไปยังด่านตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศ เมื่อคนที่กระทำความผิดเดินทางออกเข้าออกเนี่ยระบบก็จะดีเทคโดยอัตโนมัติอันนี้ก็จะช่วยประโยชน์ในการป้องกัน ปราบปรามในเรื่องอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
อืม
อืม
อย่างนั้นหมายถึงว่าอ่าถ้าคนไทยอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราอยากจะเดินไปซื้อซิมเนี่ยเรายังต้องอ่ายื่นบัตรประชาชนให้เขาถ่ายรูปอยู่ด้วยไหมคะ
ก็อันนั้นเป็นที่ปฏิบัติกันอยู่แล้วนะครับปัจจุบันนี้ก็มีการดำเนินการในลักษณะนี้อยู่แล้วแต่ที่หละหลวมก็คือ ลูกตู้ผู้ค้ารายย่อยที่อยู่ตามพื้นที่ห่างไกลโดยเฉพาะแนวชายแดนตำรวจเองเขาก็ดำเนินการจับกุมในเรื่องนี้นะครับที่มีการจดทะเบียนเฉพาะชื่อลูกตู้แล้วก็ขายต่อโดยไม่มีการโอนเป็นชื่อของผู้ใช้ที่แท้จริงอันนี้เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติพรกมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมาตราสิบเอ็ดนะครับก็คือเป็นธุระจัดหาโฆษณาขายข่าวให้มีการค้าขายเลขหมายโทรศัพท์ที่จดชื่อโดยบุคคลใดบุคคลหนึ่งแล้วก็ไม่ทราบใครเอาไปใช้เนี่ยนะครับอันนี้เป็นความผิดอยู่แล้วมีโทษ
อืม ค่ะ
สองถึงห้า ปีปรับ สองแสน
ค่ะ
บาทถึง ห้าแสน บาทถึงตำรวจก็ดำเนินการจับกุมมาโดยตลอดในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาครับ
ค่ะ แต่ทีนี้ไอ้ระบบลงทะเบียนด้วยไอ้ ไบโอเมตริก เนี่ย เรา เราจะเริ่มจริงจังแล้วแบบว่าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เมื่อไหร่ยังไงคะ
ก็ต้องรอดูประกาศออกประกาศนี้ก็ต้องใช้เวลาสามเดือนหกเดือนเนี่ยพยายามเร่งรัดอยู่นะครับต้องรอืดูว่า
อ ม
สัปดาห์หน้าเนี่ยวันที่ยี่สิบสอง สารเรื่องนี้สามารถผ่านความเห็นของ คณะกรรมการกสช.ได้หรือไม่นะครับถ้าเกิดผ่านได้แน่นอนก็ไปดำเนินการขั้นตอนที่จะออกประกาศต่อไปก็คือหนึ่งไปรับฟังความคิดเห็นสาธารณชนอีกรอบหนึ่ง สองคือไปรับฟังความคิดเห็น ของเรียกว่าโฟกัสกลุ่มก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาให้ความเห็นอีกทีว่าเราจะทำอย่างไรแล้วก็ทำได้มากน้อยขนาดไหนแล้วจึงค่อยออกเป็นประกาศออกมาบังคับใช้ครับ
อืมแต่ตอนนี้ก็คือคือเหมือนกับเตรียมเตรียมไว้ก่อนในเบื้องต้นใช่ไหมคะ
ไม่ตอนนี้ดำเนินการแหละครับคือเราเมื่อเมื่อวานนี้มีการประชุมอนุกรรมการบูรณาการบังคับใช้กฎหมายความผิดทางเทคโนโลยีซึ่งมีทั้งกสช.มีทั้งตำรวจมีทั้งปปงสมาคมธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับที่มาร่วมประชุมแล้วก็มีความคิดเห็นร่วมกันก่อนหน้านี้เนี่ยคณะทำงานภายใต้อนุกรรมการชุดนี้ก็มีการประชุมหารือกันมาเป็นเวลานานพอสมควรจนตกผลึกแล้วว่า มาตรการเนี่ยจะส่งผลเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับในการลงทะเบียนด้วยระบบไบโอเมตริกเนี่ยหลายๆประเทศก็ดำเนินการในเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ
อืมค่ะ
อืม
แล้วในเรื่อง Set Zero ระบบ เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์นี่เป็นมายังไงบ้างคะ
Set Zero เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์เนี่ยก็คือกรณีส่ง พี ทู พี ก็ไม่มีปัญหาแต่ในกรณีส่งจากผู้ประกอบการรายใหญ่อย่างเช่นไฟฟ้าประปาเซ็นทรัลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ก็ส่งไปยังลูกค้าหรือว่าผู้รับจำนวนมากๆเนี่ยครับกรณีนี้เขาเรียกว่าต้องมีระบบ sender name คือต้องไปลงทะเบียนกับผู้ประกอบการก่อนนะครับ
อืม
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมีการปลอมเยอะเราก็ set zero คือยกเลิกของใหม่ทั้งของเก่าทั้งหมดเลยแล้วให้ผู้ประกอบการทุกรายเนี่ยมาลงทะเบียนใหม่มาลงทะเบียนใหม่นะครับลงทะเบียนเกี่ยวกับ
อืม
ที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์ใหม่แล้ว วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยถ้าเกิดจะส่งลิงก์ต้องส่งลิงก์มาให้เราตรวจสอบก่อน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ทางกสช.ได้ขอความร่วมมือสกมช.นะครับในการตรวจสอบลิงก์ว่ามีความปลอดภัยมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
โดยใช้เวลาประมาณหนึ่งวันหลังจากนั้นก็จะส่งกลับมาให้กับผู้ประกอบการเพื่อส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส แล้วก็เอาลิงก์นั้นแนบ เพื่อ ให้มีความแน่ใจว่าลิงก์ที่แนบไปนั้นมีความปลอดภัยครับ
ค่ะอันนี้คือเป็นกรณีของของนิติบุคคลใช่ไหมคะหรือยังไงคะ กำลังงงนิดนึง
ก็นิติบุคคลต่อตัวบุคคลต่อบุคคลนะคงไม่มีปัญหาอะไรในกรณีนิติบุคคลนะครับนะเราดำเนินการในลักษณะนี้อยู่แล้วครับที่ยังมีเหลือ
ค่ะ อืม
โดยสถาบันการเงินต่างๆเขายกเลิก เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์ไปแล้วแต่หน่วย บางหน่วยนะครับหน่วยงานบางหน่วยยังมีความจำเป็นที่ต้องใช้ เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์อยู่ก็จำเป็นจะต้องมีการตรวจความปลอดภัยของลิงก์ที่จะแนบไปก่อนแล้วก็มาต้องมาลงทะเบียนนะครับเพื่อไม่ให้มี กลุ่มแก๊งคนร้ายมาปลอม
อืม
เป็น บริษัทห้างร้านหรือว่า เป็นหน่วยงาน
ค่ะ
ราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆแล้วก็แนบลิงก์ที่มี
ค่ะ
มี สิ่งที่จะเข้าไปดำเนินการเกี่ยวกับการ เก็บข้อมูลหรือว่าไป
เก็บข้อมูลอ่า
ก่อกวนระบบของมือถือเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบความปลอดภัยให้เรียบร้อยซะก่อนจากนั้นจึงจะส่งได้ครับอันนี้ก็ดำเนินการทันทีนะครับตอนนี้ส่วนใหญ่ก็มาลงทะเบียนใหม่แล้วนะครับผู้ประกอบการแทบทุกรายเนี่ยประมาณ
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาลงทะเบียนใหม่แล้ววันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยเราก็เริ่มนับหนึ่งเลยใครจะส่งลิงก์ก็เอาลิงก์มาให้ตรวจสอบก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมก็คือเหมือน set zero เลยใช่ไหมคะ
แล้วเราจึงจะส่งกลับไป
set zero เลยอืมอืม
set zero เลยครับ set zero ใหม่เลยครับตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ตั้งแต่ต้นปีแล้วครับตามที่กระทรวงดีอีเราได้มีการทำงานร่วมกับกระทรวงดีอีด้วยนะครับกระทรวง
ค่ะ
ค่ะ
ดีอีก็มีท่านรัฐมนตรีท่านก็มีดำริในเรื่องนี้เราดำเนินการมาปีใหม่แล้ววันที่สามสิบเอ็ด มกราเนี่ยน่าจะจบละวันที่หนึ่งกุมภาเราก็เริ่มดำเนินการในการตรวจสอบลิงก์ที่จะแนบครับ
อืมอย่างนี้ถ้าเราเป็นประชาชนที่เราได้รับ เอส เอ็ม เอส เนี่ยค่ะเราจะสังเกตหรือว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันเนี้ยกสทชตรวจสอบมาแล้ว
เออ
ก็ส่วนใหญ่ เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์
เพราะเราแยกไม่ออกกับมิจฉาชีพอย่างเงี้ยค่ะ
เอสเอ็ม เอส แนบลิงก์จากหน่วยงานใหญ่ๆเนี่ยที่จำเป็นอย่างเช่นไฟฟ้าประปาอะไรหน่วยงานที่เกี่ยวกับสาธารณูปโภคอะไรพวกนี้เขายังจำเป็นจะต้องใช้ เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์ อยู่ก็ความปลอดภัยก็สบายใจได้ระดับหนึ่งแล้วครับถามว่ามันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอันนี้เราก็ยังตอบไม่ได้แต่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมเชื่อว่าตรงนี้สามารถป้องกันได้ ในการสกัดกั้น เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์ ที่จะหลุดรอดไปก็คือเขาจะใช้ False Base Station ก็คือ ในการส่ง drop ห้าจี ให้เหลือ สองจี แล้วก็ใช้เสาสัญญาณเทียมนะครับ ส่งสัญญาณแล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์ไปที่เราจับกุมได้อย่างเช่นที่ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเมื่อปลายปีที่แล้วที่ จับชาวต่างชาติได้สองคนสะพาย False Base Station
กระเป๋าอ่าค่ะ
ไปตามห้างสรรพสินค้าแล้วค่อยส่งอันนี้อันนี้จะอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์นี้ แต่เราก็สามารถตรวจจับกุมได้เพราะมีความชัดเจนใน
อืม
ในเรื่องการส่งสัญญาแล้วเราก็มีเครื่องมือในการตรวจสอบเขาอาจจะทำได้ครั้งหนึ่งหรือสองครั้งก็จะไม่รอดแล้วครับ
อืม
อืม เพราะว่าเราก็ไม่ไม่รู้บางทีเราก็ไม่รู้จริงๆเนาะว่ามันมายังไงแต่อย่างนี้ก็ช่วยช่วยกรองให้ในระดับหนึ่งตั้งเป้าไว้ว่าถ้าเกิดใช้วิธีอย่างนี้เนี่ยมันมันสามารถกรองได้ได้หมดไหมคะ
ก็ผมว่าส่วนใหญ่แหละครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรากรองได้นะครับ
อืม
อาจจะมีหลุดรอดอย่างกรณีพิเศษอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้นะครับเขาใช้เครื่องมือพิเศษ False Base Station หรือว่าเสาสัญญาณปลอมเข้ามาช่วยในการดำเนินการอันนี้ไปอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ เพราะว่าเขาไม่ได้ผ่าน ระบบอะไรต่างๆของกสทช.หรือของผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่เลยเขาส่งตรงนะครับแต่การส่งตรงเนี่ยมันก็จะต้องมีเครื่องมือพิเศษปกติแล้วเนี่ยเราใช้ ห้าจี เนี่ยใน coverage area ประมาณ แปดสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในประเทศไทยนี่ถือว่า
อืม
อันดับสองของประเทศอันดับสองของเอเชียแล้วนะครับในพื้นที่ให้บริการสัญญาณ ห้าจี แต่ในกรณีที่เขาจะส่ง for base station นั้นเขาจะ drop ห้าจี ลงให้เหลือ สองจี เพราะว่า ห้าจี นั้นมีระบบรักษาความปลอดภัยที่สูง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเมื่อเขา drop ปุ๊บเนี่ยเขาสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์ไปได้ในพื้นที่ใกล้ๆบริเวณใกล้เคียงถ้าโทรศัพท์เครื่องไหนแตะเสาสัญญาณก็ได้ก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส ไป
อืม
ตรงนี้ก็ยังเป็นปัญหาที่เราจะต้องติดตามแก้ไขแต่เราก็มีการทำงานร่วมกับหน่วยหน่วยงานต่างๆที่จะตรวจสอบการนำเข้าอุปกรณ์เหล่านี้
ค่ะ
เข้ามาแล้วก็เพราะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่สามารถนำเข้าได้ เพราะไม่ได้รับการตรวจสอบทางเทคนิคจากกสทช.แล้วก็เป็นเครื่องวิทยุโทรคมนาคมที่ต้องได้รับอนุญาตในการนำเข้าถ้านำเข้ามาใช้ก็จะผิดพระราชบัญญัติวิทยุคมนาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มาตรา หก อยู่แล้วนะครับอันนี้มีโทษจำอยู่แล้วก็มีความผิดหลายกระทงอยู่ถ้ามีการดำเนินการในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าซิมที่บอกว่าเป็นล้านที่เรา
อืมค่ะ
ที่เราบอกว่าเอามาใช้อย่างนี้เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ที่มาที่ไปเนี่ย มันวิธีการเขายังไงคะท่าน
ก็เราที่ผมนำเรียนว่าประกาศยืนยันตนของผู้ถือครองสิทธิจำนวนมากเราเพิกถอนไปจำนวนประมาณสองล้านเศษนะครับแต่การจับกุมครั้งล่าสุดอย่างเช่นที่ห้วยขวางเนี่ยเราได้มา สองแสนแปดพัน ซิมนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น ซิมยังเป็นซิมต่างประเทศซึ่งพวกนี้ก็เราทราบเราๆว่าเขาเอามาเพื่อปั่นยอดไลค์นะครับแต่อีกเจ็ดหมื่นซิมเนี่ยเป็นซิมของไทยในตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ตรวจสอบแล้วว่าเขาไปตระเวนซื้อตามผู้ค้ารายย่อยต่างๆนะครับแล้วก็ใช้เอกสารปลอมในการจดทะเบียนแล้วก็เป็นชาวต่างชาติด้วย
อืม
การลงทะเบียนด้วยไบโอเมตริกและก็การจำกัดซิมของชาวต่างชาติโดยและให้ใช้พาสปอร์ตในการลงทะเบียนก็จะเป็นการแก้ปัญหาในจุดนี้ได้อย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นครับ
อืมค่ะ
อืม
เห็นในที่ประชุมอะค่ะมีการเสนอในเรื่องกำหนดให้แสดงชื่อผู้โทรเข้าแทนเลขหมายเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อันนั้นเอ่อ caller caller ID ครับท่านตำรวจนะครับพลตำรวจโททัชชัยพลตำรวจเอกธัชชัย
ค่ะ
ปีตานิบุตรท่านจเรตำรวจแห่งชาติแล้วก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์เอ่อสอสปอสนะศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านก็ประชุมคณะทำงานแล้วก็เสนอแนวความคิดนี้มาว่าการโทรเนี่ยควรจะให้แสดงชื่อผู้โทรเลยผู้รับสายปลายทางจะได้รู้ว่าใครเป็นคนโทรเข้าเพื่อป้องกันแก๊งกวนของ call center ได้อย่างเป็นรูปธรรมแต่ตรงนี้ต้องศึกษาอีกหน่อยว่า
อืม
ทำได้มากน้อยขนาดไหนกฎหมายให้ทำได้หรือไม่และก็ โอเปอเรเตอร์หรือผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยสามารถทำได้ไหมยุ่งยากขนาดไหนเนี่ยก็จะมีการศึกษาลงรายละเอียดนะเป็นแนวความคิดที่ท่านเสนอในที่ประชุมคณะอนุกรรมการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งที่ทางปปงนะครับท่านรองเลขาปปงท่านพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิมสกาดท่านได้เสนอในเรื่องการโอนเงินจำนวนมากๆนะครับ mobile banking เนี่ย
ค่ะ
ขอให้ใช้เน็ตจากซิมอย่างเดียวนะครับ หมายถึงว่าจากเช่นห้าหมื่นหรือแสนขึ้นไปเนี่ยเราเราจะไม่ลงไปรายย่อยเพราะผู้ค้ารายย่อย เอส เอ็ม อี หรือประชาชนทั่วไปอาจจะใช้โอนเงินซื้อของจับจ่ายใช้สอย
ค่ะ อืม
อันนั้นใช้ใช้เน็ตจากจาก Wi-Fi ได้
Wi-Fi ได้ค่ะ
การจำกัดให้ใช้เน็ตจากซิมเนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยในการโอนเงินแล้วก็สามารถ identify ผู้โอนได้
ค่ะ อื มจะได้รู้ได้เออ
ได้ชัดเจนใช่ครับอันนี้ก็เป็นข้อเสนอในที่ประชุมซึ่งเรารับมาดำเนินการศึกษาในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับว่าตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่ การตรวจสอบของปปงที่ส่งให้กสทช.ดำเนินการนะครับ เราได้รับข้อมูลจากธนาคารมาหนึ่งร้อยยี่สิบบัญชีหนึ่งร้อยยี่สิบเลขหมายเรามาตรวจสอบเพื่อให้
อืม ค่ะ
เจ้าของบัญชีกับเจ้าของเบอร์ mobile banking เนี่ยตรงกันเนี่ยนะครับเราตรวจสอบแล้วจากหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเลขหมายเนี่ยมีเจ็ดสิบล้านเลขกลมๆนะฮะยี่สิบล้านบัญชีเลขเจ็ดสิบล้านหมายเนี่ยตรงกันแต่สามสิบ
อืม
อืม
ล้านโดยประมาณยี่สิบเกือบสามสิบล้านเลขหมายเนี่ยไม่ตรงไม่ตรงนะครับและก็อีกประมาณยี่สิบเกือบยี่สิบล้านเลขหมายเนี่ยยังหาข้อมูลไม่ไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรากำลังกำลังดำเนินการอยู่ครับเพราะว่าเลขหมายมันมีจำนวนมากแล้วก็ในอดีตเนี่ยมันไม่ไม่มีปัญหา
อืมก็เยอะนะคะ ก็เยอะนะคะ <chuckles> เออ ค่ะ
เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์มากมายนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เดียวมีปัญหาหนักๆก็เริ่มคือปีหกหก
อืม
หกเจ็ดเนี่ยหนักเลยแหละครับ
ค่ะ
เอ่อมันเริ่มมาจากหกห้านะเนี่ยเราก็เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเราก็ต้องดำเนินการแก้ไขไปตามแนวทางซึ่งหลายๆประเทศก็ดำเนินการในลักษณะเดียวกับที่เราดำเนินการนะครับ
ค่ะ ก็เยอะ แล้วจริงๆ เอา เอาตรงๆนะคะ ท่าน ท่านณัฐธร เอ่อ แม้กระทั่งโอนเงินไปแล้วเนี่ย มันมีชื่อมีนามสกุลชัดเจนเนี่ย เรายัง เรายัง ยังเอาคืนยากเลยอะ แล้วนี่ซิม
ก็
ซิมมันไม่มีที่มาที่ไป มันจะก็ยิ่งไปกันใหญ่ว่ะ อืม
ก็ใช่ฮะเนี่ยเป็นประเด็นปัญหาเพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆแล้วเนี่ยเราเราจับคนโทรหรือคนบงการได้ยากเพราะพวกมันฉลาดที่จะไปอยู่อีกประเทศหนึ่งและโทรข้ามประเทศเข้ามา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
การดำเนินการมันก็ติดปัญหาเรื่องเขตอำนาจการสอบสวนเขตอำนาจของกฎหมายเนี่ยเราส่วนใหญ่ก็จะจับได้เฉพาะซิมผีบัญชีม้า
อืม ค่ะ
ที่รองรับการโอนเงินเนี่ยอันเนี้ยแน่นอนแล้วก็กฎหมายพรกมาตรการก็กำหนดให้เป็นความผิดเป็นตัวการที่แท้จริงก็มีโทษหนักมากยิ่งขึ้นนะการการดำเนินการนี้เราก็ป้องกันกัน อย่างเต็มที่นะครับการตรวจสอบเพื่อให้บัญชีกับเบอร์โทรศัพท์ที่เป็น
ค่ะ
mobile banking เนี่ยตรงกันก็จะตัดปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าบัญชีม้าเนี่ยได้อย่างเป็นรูปธรรมเพราะว่าเมื่อไม่ตรงกันก็ต้องมาเปลี่ยนให้มันตรงกัน
ค่ะ อืม
บัญชีม้าหรือว่าบัญชีที่ถูกหลอกมาเปิดบัญชีหรือว่ารับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยการเปลี่ยนเบอร์ให้มันตรงกับเจ้าของบัญชีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะพวกบัญชีม้านี่ก็จะเปลี่ยนยากมากยิ่งขึ้นคนที่เปิดไม่ตรงกันด้วยสุจริตใจเปิดให้คนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องที่แก่หรือว่าลูกหลานที่ยังเด็กอยู่เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคงไม่มีปัญหาอะไรอันนั้นคงไม่มีปัญหาอะไรเพราะมันเปลี่ยนได้อยู่แล้วเพราะเป็นบุคคลในครอบครัวหรือว่าหน่วยงานราชการอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนได้เพราะมีเหตุผลรองรับแต่ซิมผีกับบัญชีม้าเนี่ย
ค่ะ
การที่จะดำเนินการกลับมาให้ตรงกันเนี่ยเป็นเรื่องยากเมื่อเราดำเนินการด้านนี้บัญชีพวกนี้มันจะลอยขึ้นมาให้เราเห็นจับตามองได้มากยิ่งขึ้นครับ
อืมแต่ยังไงก็ตามเนี่ยอยากให้เตือนคุณผู้ฟังหน่อยว่าถึงยังไงก็ตามแม้จะมีการระบบป้องกันตอนนี้เนี่ยกำลังทำอยู่แต่ว่าถ้าได้รับ เอส เอ็ม เอส ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยถูกไหมคะ
ค่ะ เหมือนฝากเตือนภัยหน่อยค่ะและข้อสังเกต
ต้องตรวจสอบก็อย่าเพิ่งวางใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็เราทำให้อุ่นใจได้ระดับหนึ่งแต่การตรวจสอบเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะยิ่ง
ค่ะ
อืม
call center ระยะหลังเขาก็ทำการบ้านหาข้อมูลส่วนบุคคลของเหยื่อที่เขาจะหลอกก่อน
เออเออ
เพื่อเพื่อเพื่อให้ตายใจอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนสามารถถูกหลอกได้แม้กระทั่งคนที่มีความรู้คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงก็ยังสามารถถูกหลอกได้อย่างกรณีที่เราไปติดต่อหน่วยราชการหรือรัฐวิสาหกิจแห่งใดแห่งหนึ่งตอนเช้าตอนบ่ายเรากลับมาบ้านอ้าวมีคนแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือพนักงานของหน่วยงานที่เราไปติดต่อ
ค่ะ
อาค่ะ
ติดต่อกลับมาอย่างเงี้ยมาเราก็นึกว่าอ่ามันคงเป็น
ใช่โทรกลับมาทันทีเลยค่ะ
อืม
เป็นการติดต่อจากหน่วยงานนั้นจริงๆอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราจะต้องติดตามดำเนินการในเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่รั่วไหลออกมา
ค่ะ โอ้นี่สำคัญ
ด้วยทุกหน่วยงานต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้ครับ
เพราะว่ามีข่าวเรื่องของการขายข้อมูลกันเยอะเหมือนกันนะคะท่านตรงนี้เราจะยังไงคะ
ตรงนี้มันมีพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่คุ้มครองอยู่แล้วหน่วยงานใดที่เก็บข้อมูลเนี่ยมีหน้าที่เก็บข้อมูลก็หมายความว่าเขาจะต้องมีหน้าที่ในการ
ค่ะ
หน้าที่ความรับผิดชอบตั้งแต่การเก็บการรวบรวมข้อมูลการบันทึก การนำมาใช้การเปิดเผยการลบทำลายหรือแม้กระทั่ง การนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์อันนี้ตลอดวงจรชีวิตของข้อมูลที่อยู่ในความรับผิดชอบเขาหน่วยงานนั้นๆจะต้องรับผิดชอบถ้าข้อมูลนั้นรั่วไหลหรือถูกนำไปใช้โดยไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการจัดเก็บแล้วหน่วยงานก็ต้องรับผิดชอบตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอยู่แล้วล่ะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเอาละค่ะค่ะท่านณัฐธรนิดนึงอ่าอันนี้คุณผู้ฟังบอกไม่เห็นด้วยกับการบังคับใช้ เน็ตที่มีซิมโอน เงินอันนี้ รายบุคคลเราไม่ได้บังคับถูกไหมคะ
ก็คือถ้าเกิดออกมาอันนี้ยังเป็นการพูดคุยของ
Mobile Banking
เพราะคุณผู้ฟังบอกว่าดิฉันเจ็ดสิบปีอายุเจ็ดสิบแล้วไม่มีความจำเป็นต้องซื้อเน็ตในมือถือใช้
ปปงกับ ธนาคารอยู่
ไวไฟ ที่บ้านตลอดโอนเงิน
ถ้าเกิดโอนเงินไม่เกินห้าหมื่นบาทก็ไม่เป็นไรคืออันนี้คร่าวๆเฉยๆยังไม่ตกผลึกออกมาเป็นรูปธรรมนะ
อ่านี่เป็นข้อมูล อ่า อ่า อันนี้ถามให้
โอนเงินจำนวนนิดหน่อยอะไรพวกนี้ที่คนส่วนใหญ่แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ยังได้อยู่เนาะคุณผู้ฟัง
โอนอยู่เนี่ย
ค่ะได้หมดเวลา
ก็ใช้ ส่งได้แต่กรณีโอนเงินมากๆซึ่งเป็น
ก็ไม่ได้
เรื่องที่จะกระทบต่อความเสียหายในระดับสูงและ
ค่ะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ก็หลอกลวงจำนวนเงินมากๆอยู่แล้วเขาคงไม่หลอกร้อยสองร้อยสามร้อยหรือพันสองพันหรอกตรงนั้นก็
ค่ะ ค่ะได้ ได้ ได้ค่ะไว้โอกาสหน้าต้อง
ก็คงไม่ได้กระทบอะไรนะครับ
กวนใหม่นะคะขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดี
ค่ะค่ะ
ด้วยความ
ค่ะ
ค่ะ
ยินดีครับด้วยความยินดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ